สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับ วันนี้วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระบวชใหม่นะครับเดินทางมาหาหลวงพี่ นะครับผม ทางวัดนะครับผมจะมีบุญนะครับผมบุญเดือนสี่ นะครับวันที่แปดวันที่เก้านี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับเพิ่นกำลังตกแต่งประดับประดา นะครับสวยงามนะครับช่วงนี้ทางบ้านเฮาจะเป็นบุญเดือนสี่ท่านผู้ชมนะครับบุญพเวท นะครับแล้วก็เพิ่นก็จะฉลองตาตั้งวัดด้วยนะครับ เอานะครับสวยงามท่านผู้ชมนะครับถ่ายบรรยากาศ ให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำนะครับผู้อยู่ทางไกลพี่น้องนะครับประเพณีทางบ้านเฮา นะครับเพิ่นกำลังตกแต่งกำลังจะติดไฟนะครับจะมีบุญวันที่แปดวันที่เก้า นะครับวันที่แปดบ่าวเฒ่าก็ได้เป็นเจ้าภาพน้ำเพิ่นนะครับก็จะได้มาร่วมบุญน้ำเพิ่นนำท่านผู้ชมแปดมีนาคมกับเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเขามาหลายนะครับพระบวชใหม่ นะครับหลวงพี่แล้วครับผมเพิ่นบวชโดนแล้วนะครับแต่ว่าสายาเพิ่นสายานี่นะครับท่านผู้ชม หลักสิบเดินดีเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับหลักสิบเดินดีเข้ามาสามงวดแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเข้ามาหลาย นะครับงวดที่ผ่านมาหลักสิบเก้านะครับหลักสิบมาเก้า นะครับเอางวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเขามาชมเขามาฟังน้ำกันนะครับสวยงามท่านผู้ชมซุ้มทางเข้านะครับซุ้มทางเข้า นะครับสวยงาม นะครับผม เอาเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่น้ำกัน นะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังประดับประดางานจะวันที่แปดวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดท่านผู้ชม อ่าฉลองนะครับตาตั้งวัดแล้วก็ เอ่อเพิ่นกะแห่พระประธานนำนะครับ ที่ เอฟ ซี เพิ่นเอามา ถวายนะครับรวมถวาย นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณพ่อ งานเฮาวันที่ไหนก่อนคุณพ่อ ที่แปดที่เก้าวะพ่อ วันที่แปดวันที่เก้านะครับ อ่า วันที่แปดวันที่เก้าก็จะได้ร่วมมาเป็นเจ้าภาพท่านผู้ชมรวมมาทำบุญ ทั้งวัดน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเพิ่นก็จะแห่อันนี้ผู้ เอฟ ซี ที่เพิ่นถวายพระประธาน นะครับก็จะแห่องค์พระประธานแม่นบ่คุณแม่ แห่องค์พระประธานนั่นแม่นบ่ครับผม นี่ครับผม ฉลองตาตั้งวัดพร้อมบ่แม่ ครับฉลองตาตั้งวัดเป็นบุญบุญเดือนสี่พร้อม บุญประทายข้าวเปียก อ๋อบุญประทายข้าวเปียกท่านผู้ชมบุญประทายข้าวข้าวเปลือก อ่าเอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่น้ำกันนะครับผม กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าสาธุบุญสาธุบุญ
อ่าครับไพ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับวันนี้ก็เดินทางมากับแม่หมูนะครับ มาหาพระบวชใหม่มาหาหลวงพี่นะครับเอามาแล้วกะ ทำบุญนำช่างยอด
อ่า
นะครับช่างยอดเพิ่นฝากมาทำบุญนำ นะครับ
ให้ร่ำให้รวยเด้อต่อไปอ่า
ก็จะมีบุญใหญ่วันที่แปดวันที่เก้าด้วยท่านท่านผู้ชมเด้อ
สาธุ
เป็นบุญประทายข้าวเปลือก
แม่นวันที่เก้าพระไทยข้าวเปลือก
นะครับแล้วก็ วันที่เก้าประทายข้าวเปลือก
แม่น
วันที่แปดสมโภชฉลองตาตั้งวัด
แม่น
บุญสองมือท่านผู้ชม
แล้วก็แห่พระ
สองมื้อ
แล้ว
พร้อมบ่ค่ะ
แม่นมื้อมื้อวันที่แปดนั่นแห่พระนะ
ก็แห่พระประธานนำ ครับโอ้บุญใหญ่บ่าวเฒ่าก็จะพามาท่านผู้ชมวันที่แปดจะพามานะครับอ่าหาใครอยากจะร่วมทำบุญ เออหรืออยากจะเฮ็ดบุญนำเพราะว่า บ่าวเฒ่าก็ได้เป็นประธาน นำเพิ่นนะครับผมกับแม่หมู นะครับก็จะ มาทำบุญนะครับวันที่แปด นะผู้ใดอยากทำบุญนำกะ แอดไลน์มาท่านผู้ชม ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้านะครับ วันที่แปดก็จะเดินทางมาอ่า
อืม เอาร่วมกันละอืม
เอา หลักสิบนะครับหลักสิบเข้ามาแล้วสามงวด นะครับพระบวชใหม่ หลักสิบบน มาตัวเน้นมาเก้า นะครับมาตัวเน้นมาเก้า อ่า จับคู่เก้าศูนย์เก้าสามขามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกท่านผู้ชมจับคู่ไม่เข้า
อืมมันเข้าแล้ว
นะครับ แต่ว่าหลักสิบนี่แม่นได้อท่านผู้ชมเด้อสามงวดแล้วอ่าหลักสิบนี่แม่นอีหลีหลักสิบบน อืม เอาได้ไปครับงวดนี้
ได้แล้วหลักสิบนี่
ได้แล้วครับผม
อืม
อ่า
หลักสิบมาอยู่เรื่อยดอกหลักสิบนี่
เอาหาผู้ใดมีตัวติด
คะแนนมันรูดอืมแม่นหาตัวติดเอา
ตัวติด หลักหน่วยแม่นๆแกจับใส่เอา
หาบ่มัก แม่น
อ่าหลวงพี่ได้แล้ว เอานะครับเบิ่งเบิ่งน้ำกัน
มันยังบ่ได้แยกล่างแยกบนเลย เขียนใส่ใบเดียมคืนมันดึก
ครับ ให้ให้เป็นบนล่างเลยป่ะครับผม
แม่น
อืม อ่า หลักหลักสิบบนหนึ่งกับสองป่ะครับ
หลักสิบ แม่นเน้นที่หนึ่ง
ครับ หลักสิบบน เน้นที่หนึ่ง
แม่น
ครับ หลักร้อยเก้ากับหก โอ้ หลักร้อยเก้ากับหก นะครับ จับคู่มีคู่ใดนะครับหลวงพี่
มีเท่าเก้าหนึ่ง
ครับสองตัวครับ
แม่น สองตัวบ่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสอง
แม่น
วงกลมที่หนึ่งหนึ่ง
แม่น
ครับ ตัวร่องคือหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อืม หนึ่งหาหนึ่งเจ็ดนี่กับตัวกัน
ตัวกัน
อ่าสี่คู่ท่านผู้ชม
เลือกเอาคำบ่มักกันหาจับใส่เอาหลักสิบ
หาจับใส่หนึ่งกับสองเอา
แม่น
เอาหลักสองบริจับให้ตัวครับเนี่ย
บ่ก็คือเก้าหั่นล่ะ
อ่า
หันน่ะก็ยังหกกับเก้ามาตัวหนึ่ง
ถ้าหลักสองกะ
ก็ใส่ตัวนี้คือเก้าแม่น
สองหนึ่ง หลักสองสองหนึ่งสองเจ็ดสองห้าสองสอง
แม่น
ถ้าหลักสองอ่ะ
หลักสอง
ครับ วิ่งล่าง
นี่
ล่างนี่เจ็ดกับศูนย์
เจ็ดกับศูนย์
บ่ได้ปักหลักมันมาครับหรือปักหลักสิบ
ปักหลักสิบคือเก้า
หลักสิบคือกัน นะครับล่างเจ็ดกับศูนย์หลักสิบ นะครับเจ็ดเก้า เจ็ดแปด ศูนย์สามศูนย์แปด นะครับชุดล่างวงกลมที่เจ็ดเก้าร่องศูนย์สาม
แม่น
สองคูนี่หาลอตเตอรี่ไปเลย
แม่นเน้นๆคือตัวนี้แหละ
อ่า อ่า
ปักตัวนี้
เน้นตัวนี้เลย
แม่น
เน้นเจ็ดเก้าเลย โอ้ เน้นเจ็ดเก้า
บ่ต้องกลับเลย
อ่า หรือผู้ใดมีตัวติดแม่นๆท่านผู้ชมแต่ว่าหลัก
แม่นหาใส่เอาเด้อ
หลักสิบบนนี่แม่นหลักสิบบนนี่สามงวดแล้วตั้งแต่งวดศูนย์ศูนย์เนาะ
แม่น มันก็มีก้อนหั่นอยู่แต่มันเข้ามาสูงวดหลักสิบ
งวด งวดศูนย์ศูนย์หลวงพี่ก็ให้หลักหลักสิบศูนย์
ค่ะ
มันมันบ่ทันได้ตก
แล้วก็ เจ็ดเจ็ดก็ให้เจ็ด
ให้เจ็ด ค่ะให้เจ็ด
บานนี้ก็มาให้เก้าก็มาเก้าสี่ท่านผู้ชม หลักสิบบนแม่นๆ อืม ฝันดีบนหลวงพี่จะหอดงาน
โอ้ยมื้อนั้นมื้อสุดท้ายเพิ่นผ่านไปนอนอยู่ในปีนะเพิ่นเจ้าที่บ่มาบอก
งวดที่แล้วป่ะครับ
แม่นสิฮอดมื้อเวลาบ่ายสองเลยเนาะไปนอนนะหั่นรถ
อืม โอ้
โอ้
ครับ
สะดุ้งตื่นเพิ่นมาเอิ้นบอกมาก็บ่เห็นเด้มันกลางเว็นเนาะ
ครับ ครับ
แว่วๆใส่หู ศูนย์เก้าสี่
อื
โอ้เนาะ
ม
<laughs> มีเวลาเลย
<laughs> จนบ่ายสองแล้วเนาะค่ะ
แม่น
จะฝันได้ก้อนหนึ่งกับบ่เนาะครับหลวงพี่
แม่น
เอาว่าเป็นหยังเอาไหมท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ สิบหกมีนาคมหกแปดนะครับผม พระบวชใหม่หรือหลวงพี่นะครับใช้ฉายาของหลวงพี่ฉายานี่ก็เลยใช้ฉายานี่ท่านผู้ชม นะครับ หลักร้อย หลักร้อยเก้ากับหก นะครับสิบบน สิบบน หนึ่งกับสอง นะครับจับคู่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสองนะครับสามตัวเก้าหนึ่งหนึ่ง
งวดนี้จะเบิ่นบ่คะหลวงพี่
เบิ่น ก็แต่ก็เบิ่นก่อน
โอ้
เบิ่นแม่นบ่คะ
มักหนึ่งหนึ่ง
แม่น
อืม
เบิ่นเที่ยวแล้วงอน
ครับ
หนักจักดอกมันคู่กับหนึ่งนั่นแหละมัน
ค่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นได้หลักสิบก็ต้องหนึ่งบน
เอ่อ
จะได้ก็หนึ่ง
หรือว่าไผมีหลัก หน่วยแม่นๆบนเนาะค่ะเอามาจับใส่กับของหลวงพี่เบิ่งเนาะ
แม่น แม่น
วิ่งล่าง
จับใส่โลด
ค่ะ
หลักสิบนะคือสิบ่พลาด ความ
วิ่งล่างเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์หลักสิบ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปด ล่างนี่เด่นตัวใดครับเจ็ดกับศูนย์ครับหลวงพี่
เจ็ดกับศูนย์เจ็ด
เจ็ดนะครับผม
ลอง ศูนย์นั่นล่ะศูนย์สาม
ครับ อืม
ตัวลองนะ
อ่าเอา
ถ้ามันมาศูนย์อย่างนี้ศูนย์สาม
บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ พระบวชใหม่ นะครับผม สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ หลักร้อยนะครับเก้ากับหกนะครับท่านผู้ชมหลักสิบบนหนึ่งกับสอง นะครับเด่นที่หนึ่งได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับสามตัวเก้าหนึ่งหนึ่ง
เด่นที่หนึ่งนั่นแหละ
นะครับหลักหนึ่ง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 เจ็ด หนึ่งหาหนึ่งสอง นะครับวงกลมที่หนึ่งหนึ่งรองหนึ่งสองถ้าผู้ใดมักหลักสองนี่สองหนึ่งสองเจ็ดสองห้าสองสองกันป่ะครับลุงพี่
แม่น
อ่า
เอาใส่สองเอาแค่หนึ่งนี่
ครับ
ทำบ่มักหนึ่งกัน
วิ่งล่างเจ็ดกับศูนย์หลักสิบครับเจ็ดกับศูนย์หลักสิบ
พอบ่ได้เขียนให้งวดนี้ให้จับใส่เอาแต่บ่ให้
นะครับ อ่า สิบล่าง อ่า
บ่ให้ตีงทางใดหน่วย
ครับ เจ็ดเก้าเจ็ดแปดศูนย์สามศูนย์แปดนะครับวงกลมที่เจ็ดเก้ากับศูนย์สาม นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ทำชมเด้อ
ถ้าแม่นรูดมากระทึกอย่าคุ้งวดพุ่นเนาะ
อ่า
รูดบนนะมันบ่ไปล่างมันเอา
ชุดบนเขาก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเผื่อมารางวัลใหญ่นะครับผมหาลอตเตอรี่ไว้ได้ นะผู้ใดมักหนึ่งหากับเก้าหนึ่งหาผู้ใดมักหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งสอง นะครับ หลักร้อยเก้ากับหกผู้ใดมักหกกับจับหกใส่หลักร้อย นะครับหรือผู้ใดมัก บ่มักเลขติดหนึ่งเจ็ดห้าสองนี่ก็เอาเลขติดมาติดหนึ่งกับสองท่านผู้ชม เป็นป่ะครับลูกพี่
แม่น
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
มันไปทีละเต็มเนาะตอนเจ็ดแปดเนาะเจ็ดเหรอ
ครับ เอานะครับผม อ่ากราบขอบบุญขอบคุณ หลวงพี่นะครับท่านผู้ชมจังมาเอาบุญน้ำกันวันที่แปด
เวลาวันที่แปดพุ่นล่ะ
บ่าวเฒ่าก็ แปดมีนาแปดที่จะถึงนี่ครับผม
ค่ะ
มานั่น
บ่าวเฒ่าก็จะมา ร่วมทำบุญซอยอ่า อ่าครูบาเพิ่นนำซอยหลวงพี่เพิ่นนำนะเพราะว่าเฮาก็ได้เฮ็ดตั้งแต่
ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันนี่ล่ะ
เตตะสร้างแต่ที่วัดเพิ่นอยู่พุ่นเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
จนว่าเพิ่นได้ใบตาตั้งวัดท่านผู้ชม สาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อนะครับที่ได้ร่วมทำบุญกันตั้งแต่ร่วม ร่วมสร้างกำแพงร่วมร่วมปูกระเบื้องศาลาร่วมสร้างห้องน้ำ นะครับตั้งแต่ ปีที่แล้วเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นปีที่แล้ว
เออปีที่แล้วโอ้ยเข้าดี เออเอานะครับผมขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะครับกราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่นะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะขอให้โชคให้